ผมก็ไม่รู้ว่าเออมันต้องยังไงดีปกติเขาดูเลขเขาที่ถูผมไหมดูซิว่ามันมีเลขอะไรหรอเออ
ล่าสุดจะให้ถูเลขจากตัวแล้วนะฮะทุกคน
เลขเหรอครับผมอะไรนะครับช่วงนี้เห็นเลขอะไรบ่อยๆเหรอข้างหลังไหน
ไหนอ่ะ
อ๋อสิบเก้านี่ก็ไม่ต้องบอกแล้วก็ดูเองได้ไหมครับผม
แสดงว่าเขาก็ดูอยู่
อ่ะโอ้ยเดี๋ยวมันต้องเอาอะไรที่มันขึ้นมาอยู่ในหัวผมอ่ะ
ใจเย็นค่ะทุกคนใจเย็น
สามตัวเหรอครับผมโอ้ยพี่ยากมากเลยอ่ะ
ครับครับ ไม่ได้กดดันแต่ทุกกล้องรอถ่ายอยู่ฮะ
โอ้ผมอยากให้ที่แบบมันดีจริงๆอ่ะ
ฮะ
เออ
คาดหวัง
อ๋ออ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันครับเลขศูนย์มีไหมไม่มีใช่ไหม
มีมีได้มีมีได้
มีเหรอครับผม มีศูนย์ตอนนี้เราอยู่ที่ Central World
ถูกต้อง
ซึ่งตัว O ของเขามันจะใหญ่ผิดปกติครับผม
เฮ้ยเอาแล้ว
ศูนย์
ศูนย์
อืมโอ้
ยังไงดีเจ้าพ่อแบมแบม
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ไม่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 อันนี้ผมค้างผมค้างศูนย์อยู่ครับผมศูนย์
คางมันไม่ไม่ได้ใช้คำนี้
ทำไม
ไม่ได้ใช้คำว่าคางสูตรไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้มันแปลกๆได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ดีไม่ดีคางสูตรไม่ได้
ค้างศูนย์คืออะไร แปลว่าอะไรอ่ะ
คางไม่ได้คางใช้คำกับคาง
อะไรอ่ะ
อ่า
ที่ผมไม่รู้อยู่คนเดียวอ่ะ
ต้องใช้คำว่าอะไรต้องใช้คำว่าอะไรฮะย้ำคำผมย้ำคำว่าศูนย์อยู่
ย้ำคำ เอาเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่คำว่าเขาทานแล้วเหรอ
คางไม่ได้ไม่ได้
หรอทำไมอ่ะ
คางใช้กับกิจกรรมบางประเภท
อะไรสิบแปดบวกอ๋อ
สิบแปด
อะไรอ่ะผมอยากรู้มากเลยพี่บอกมาหน่อย
นั่นแหละสิบแปดบวกนั่นแหละ
สิบแปดบวกอะไรอ่ะโอเค
ใช่ใช่ ไปค่อยไปไปศึกษาเอาแล้วกัน
ได้ครับ
ฮะ
ไม่ไปถามใครถามชัยคงรู้
พี่ สาธุอันนั้นเป็นตัวจริง
โอเคโอเคโอเคได้ครับโอเคเราได้ศูนย์แล้วนะผมดูอ่ะ
เออ ศูนย์ฮะ
I I I M E I เหมือนตัวเดียวเลขหนึ่ง
อ่า
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ดอกไม้
เอามาแล้ว
ดอกไม้อันนี้ใส่อะไรดอกไม้ดอกดอกดอกโอ้ยดูไม่ดีเลยเอ่อดอกไม้ครับคำว่าดอกจะเป็นดอเด็กออ่างกอไก่มีสามตัวด้วยกัน
สามตัว
ศูนย์หนึ่งสามแล้วกันครับผม
โอเคจบที่เลข
เออ ศูนย์หนึ่งสามครับ
ศูนย์หนึ่งสามครับปรบมือครับ
ผมขอให้ แต่ผมอยากรู้จริงๆอะว่าเวลาเขาถูกหวยเนี่ยมันถูกหวยอะไรอะ
ไม่ ปล่อยเขาปล่อยให้เป็นเรื่อง